เนี่ยเอาไปทำพันธุ์ได้เลยครับผม ถ้าตัวตัวนี้ก็คู่ละ หกพัน บาทพร้อมส่งต่างจังหวัดครับผมรวมส่งครับสำหรับลูกค้าทางช่องก็เดี๋ยวลดพิเศษให้ครับผม
ค่ะ ปกติไม่ค่อยเจอสีขาวล้วนเลยนะคะพี่
ใช่หายากอันสี่ห้าเดือนนี้ก็ตัวละ สามพัน บาทครับ
ค่ะ
นกยูงอ่าจริงๆมีค่อนข้างเยอะมากนะครับผมแล้วก็มีหลายสีแต่สีเทานี่ก็อยู่ที่ตัวละสามร้อยบาทครับอันนี้ก็อยู่ อาหารไซส์ประมาณอาทิตย์หนึ่งครับอันนี้ลูกค้าทางช่องก็สามารถลดพิเศษได้อีกครับไก่ไข่ไลท์ชัดเค้กนะครับผม เป็นไก่กึ่งสวยงามแล้วก็กึ่งไข่ครับเป็นนกกระทาไข่นะครับผมอันนี้เริ่มไข่แล้วอายุประมาณสองเดือนครับอันนี้เก็บไข่ทุกวันนะครับ
ค่ะ <laughs> ดูเลยค่ะเนี่ย
หน้าแบ๊วๆเลย
หน้าแบ๊วๆค่ะ
มีสีนี้ก็มีสีดำครับ
อ๋อมีสีดำด้วยนะคะ
ใช่ครับ
คือตู้ฟักไข่อัตโนมัติ
ค่ะ
สามารถจะฟักไข่ไก่ได้ไข่นกไข่นกยูงไข่ไก่ฟ้าได้
ค่ะ สวัสดีค่ะครอบครัวโอริพากินพาเที่ยวค่ะ คลิปนี้เราอยู่กันที่จตุจักรสองมีนบุรีนะคะ วันนี้เราจะมาอัปเดตราคาสัตว์ปีกแล้วก็สัตว์เลี้ยงที่ร้านอันดามันนกสวยงามค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ
ชุดนี้ก็จะเป็นไก่ฟ้าสีทองนะครับผมไก่ฟ้าโกลเด้นอายุปีกว่าสวยๆเลยครับผมแล้วก็มีรุ่นอยู่ตัวหนึ่งอันนี้รุ่นประมาณอ่าสิบเดือนครับตัวรุ่นนั้นอยู่ที่ตัวละ สองพัน บาทแต่เป็นตัวโตๆสีเต็มๆเนี่ยเป็นพ่อไก่ครับมีตัวเมียก็มีนะครับตัวเมียพอดีเก็บไว้อีกชุดหนึ่ง
ค่ะ
ราคาคู่ละ หกพัน บาทครับผมสวยๆปีกว่าก็ช่วงนี้ก็ต้นปีก็เริ่มเป็นเข้าฤดูผสมพันธุ์กันแล้วครับ
ค่ะ
เนี่ยเอาไปทำพันธุ์ได้เลยครับผม ถ้าตัวตัวนี้ก็คู่ละ หกพัน บาทพร้อมส่งต่างจังหวัดครับผมรวมส่งครับ
ค่ะ อันนี้ก็สามารถส่งได้ทั่วประเทศนะคะพี่
ใช่ครับส่งได้ทั่วประเทศครับผม
ค่ะ อันนี้ก็เลี้ยงได้ถูกต้องตามกฎหมายนะคะพี่ไม่ต้องขอใบอนุญาตนะคะ
ใช่ครับผมอันนี้ไม่ผิดกฎหมายไม่ต้องมีใบอนุญาตครับเลี้ยงได้ปกติครับผม
ค่ะ
ชุดนี้ก็จะเป็นไก่ฟินิกส์นะครับผมเป็นไก่หางยาวนะครับผม
ค่ะ
หางก็จะยาวออกเรื่อยๆนะครับตามอายุของเขาแต่นี่ก็อายุสี่เดือนกว่า เพิ่งเริ่มขันตัวผู้เพิ่งเริ่มขันก็แต่หางก็เริ่มยาวแล้วสังเกตดูตอนนี้มีอยู่แค่สองสีครับ
ค่ะ วันนี้ได้เจอสีขาวด้วย
ราคาอยู่ที่คู่ละสองพันห้าร้อย บาทครับผม
ค่ะ
สำหรับลูกค้าทางช่องก็เดี๋ยวลดพิเศษให้ครับผม
ปกติไม่ค่อยเจอสีขาวล้วนเลยนะคะพี่
ใช่หายากครับ
ค่ะ ราคาเดียวกันหมดไหมพี่
ราคาเดียวกันหมดครับ
ค่ะ
แต่นี่ไก่ไก่รุ่น
แยกไหมอ่ะ หรือว่าต้องขายเป็นคู่
อ่าแยกได้ครับที่นี่แยกได้เพราะว่ามีอีกเยอะครับ
ค่ะ ถ้าแยกตัวผู้ตัวเมียราคายังไงอ่ะพี่ต่างกันไหมอ่ะ
ไก่รุ่น อ๋อครึ่งต่อครึ่งเลยครับผมส่วนใหญ่ก็ครึ่งต่อครึ่งครับ
ค่ะ ก็คือราคาเท่ากัน
ใช่ครับผม
ค่ะ
อันนี้ก็ยังไม่ฟอร์มยังไม่ไม่สวยเต็มที่เท่าไหร่ก็ยังเป็นไก่เป็นไก่เด็กอยู่ครับผมสี่เดือนกว่า
ค่ะ
สักประมาณเจ็ดแปดเดือนนี่กำลังสวยแล้วหงอนยังเล็กนิดเดียวอยู่ แต่หางก็เริ่มยาวสังเกตหางตัวสีขาวค่อนข้างยาวมาก ตัวเมียก็หางยาวนะครับ
ค่ะ
สังเกตง่ายพันธุ์นี้
แต่ถ้าโตไปกว่านี้แล้วก็ถ้ามีพื้นที่ให้เขาเยอะๆนะคะหางเขาก็จะยาวมากนะคะนี้
ใช่ครับจะสวยมาก ตัวนี้ก็จะเป็นนกยูงอินเดียนะครับผมแล้วก็แบล็กวิงนะครับผมอันนี้จะเป็นนกโตพ่อพ่อพันธุ์พ่อพันธุ์นี่อายุสามปีตัวละ แปดพัน บาทครับผมถ้าเป็นคู่ก็มีตัวเมียก็มีนะครับผมอ่าเป็นคู่ถ้าเป็นคู่ก็คู่ละ
ค่ะ
หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับผม ช่วงนี้ก็เริ่มเข้าฤดูผสมพันธุ์กันแล้วครับก็จะเริ่มรำแพนหางทั้งวัน
ค่ะ หางสวย
แต่ถ้าเป็นตัวลูกใช่รุ่นรุ่นไซส์นี้ก็ลูกนี่ประมาณ สี่ห้า เดือนนี้ก็ตัวละ สามพัน บาทครับ
ๆ ค่ะ
นกยูงอ่าจริงๆมีค่อนข้างเยอะมากนะครับผมแล้วก็มีหลายสีตอนนี้
ถ้าอยากได้อ่าก็สามารถติดต่อสอบถามมากับทางร้านได้นะคะ
ใช่ครับผม
นกยูงอินเดียเราก็สามารถเลี้ยงได้ถูกต้องตามกฎหมายนะคะ
ใช่ครับผม
ไม่ต้องมีการขออนุญาตนะคะ
ใช่ครับผมแล้วก็สามารถเลี้ยงปล่อยตามสวนตามบ้านได้ครับผมเพราะว่าเป็นนกจำถิ่นครับอันนี้ไม่หนีไปไหน
ค่ะ เขาบินได้ไหมพี่
บินได้ครับบินได้ปกติสูงถึงยอดไม้เลยครับ
หนีไปได้เลยเหรอคะพี่
ใช่ครับผมแต่ว่าถ้าเราเลี้ยงขังไว้ประมาณ
ค่ะ
สี่ห้า วันเราก็สามารถปล่อยได้เพราะพวกนี้มันเป็นนกจำถิ่นครับ
อ๋อจำถิ่นได้
ใช่ครับผม
ค่ะ แต่ก็จะมีบ้างที่สามารถที่จะหลุดบินหายไปได้เหมือนกัน
ก็น้อยครับมีบ้างแต่น้อยครับ
อ๋อแต่น้อย
ใช่ครับ ชุดนี้ก็จะเป็นลูกไก่ไข่นะครับพันโรสนะครับผม
ค่ะ
อันนี้อายุประมาณสามวันสี่วันอันนี้ตัวละห้าสิบบาทครับผมถ้าลูกค้าสั่งเยอะเป็นร้อยตัวห้าสิบตัวหรือร้อยตัวขึ้นก็เดี๋ยวมีราคาพิเศษให้ครับผม
ค่ะ มีเข้ามาเรื่อยๆนะคะเนี่ยไม่ขาดเลยนะคะพี่
มีอายุประมาณสามสี่วัน มีทุกอาทิตย์ครับผม
ค่ะ
อาจจะขาดบ้างเป็นช่วงเป็นบางอาทิตย์ครับ
ค่ะ ถัดมาราคานี้ไซส์เดียวกันไหมพี่
อ่ารุ่นเดียวกันครับผมรุ่นเดียวกันครับ
อ๋อ มี
มีเยอะเลยครับ
มีค่ะ ห้าสิบบาทเหมือนกันนะคะเนี่ยไซส์เดียวกัน
อ่าชุดนี้ก็จะเป็นลูกห่านนะครับผมจะมีห่านขาวกับห่านเทาครับผม จะแงบหลังกันแล้ว
<laughs> โดนแงบหลังแล้วจะเนี่ย
ห่าน ห่านขาวนี่ราคาตัวละห้าร้อยบาทคู่ละเก้าร้อยนะครับส่วนห่านสีเทานี่ก็อยู่ที่ตัวละสามร้อยบาทครับอันนี้ก็อยู่
ค่ะ
อาหารไซส์ประมาณอาทิตย์หนึ่งครับ ค่อนข้างโตไวมากก็ราคาก็ขยับขึ้นตามไซส์ครับผม
ค่ะ
อ่าส่วนถัดมากรงนี้ก็จะเป็นเป็ดอี้เหลียงแล้วก็เป็นเป็ดไข่ครับผมอันนี้ก็มีเยอะนะครับแต่มาโชว์แค่บางส่วน
เป็ดอี้เหลียง
ที่ร้านก็มีในร้านก็มีอีกค่อนข้างเยอะนี่จะมาโชว์บางส่วนไซส์นี้ก็ราคาตัวละหกสิบเจ็ดสิบบาทครับ
ค่ะ เป็ดไข่ไซส์นี้ราคายังไงอะพี่
หกสิบบาทครับเป็ดอี้เหลียงนี่เจ็ดสิบบาทใช่ครับอี้เหลียงนี่จะค่อนข้างโตไวมาก
หกสิบบาท โอ้ อีเหลียงก็เจ็ดสิบเหรอคะพี่แต่ตัว่โตอยู่เนาะ
อา อี้เหลียงเจ็ดสิบครับเป็ดไข่หกสิบบาท
ค่ะ ค่ะ
อันนี้รุ่นเดียวกันแต่ว่าคนละไซส์กันเลยสังเกตดู
อืม
แต่มีอีกเยอะนะครับมีเป็นร้อยครับ
คืออายุอะเท่ากันแต่ไซส์เขาอะต่างกันเองใช่ไหมงั้นอีเหลียงจะ
ใช่ใช่ใช่ครับผมเพราะว่าอี้เหลียงก็ค่อนข้างโตไวมาก
โตไว
อ่าชุดนี้ก็จะเป็นลูกไก่ดำอินโดนะครับผมไก่ดำอินโดแท้ๆเลยครับ
ค่ะ
นี่อายุประมาณหนึ่งเดือน
โอ้หนึ่งเดือน
ใช่ครับผมแต่เดี๋ยวตัวก็จะค่อนข้างโตไวมาก อันนี้ยังไม่ถึงเดือนไม่ใช่หนึ่งเดือนประมาณสามอาทิตย์ครับ
ดำทั้งตัวใช่ไหมคะพี่
ใช่ครับเนื้อดำกระดูกดำครับ
ไข่ออกมาสีอะไรพี่
ไข่ก็สีขาวปกตินี่แหละครับ
<laughs> ไข่ไม่ดำนะคะ ตัวละเท่าไหร่นะคะ
ตัวละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับ
ค่ะ ถ้าซื้อเยอะยังลดกันได้ไหมพี่
ไซส์นี้มีค่อนข้างเยอะ อ่าถ้ามีซื้อเยอะมีราคาส่งให้ครับผม
ค่ะ
อันนี้ก็ไซส์นี้มีมีเยอะครับมีเยอะครับ
ยังมีอีกเยอะนะ ค่ะ
ชุดนั้นก็จะเป็นนกพิราบโมดีน่านะครับผมเป็นนกพิราบแฟนซีนะครับผมเดี๋ยวอาทิตย์นี้ก็จะมีเข้ามาอีกทั้งโมดีน่าแล้วก็เฟนนะครับผม
ค่ะ
นี่ราคาคู่ละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับผม
หนึ่งพันห้าร้อยค่ะ
ใช่ครับผมอันนี้ลูกค้าทางช่องก็สามารถลดพิเศษได้อีกครับ
เริ่มไข่หรือยังคะพี่
ไข่แล้วอยู่ในตู้ฟักเนี่ยน่าจะสี่ใบแล้วสองรอบแล้วครับ
อ๋อไข่แล้ว
ไข่มาสองชุดแล้วครับอยู่ในตู้ฟักสี่ใบ
ค่ะ
น่าจะใกล้จะออกแล้วแหละ อ่าชุดนี้ก็จะเป็นไก่ไข่ไลท์ชัดเค้กนะครับผม เป็นไก่กึ่งสวยงามแล้วก็กึ่งไข่ครับแต่ว่าไข่ค่อนข้างใบค่อนข้างใหญ่นิดนึงแล้วก็ตัวค่อนข้างโตครับผม
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เหลือแค่นี้ครับอาทิตย์นี้แต่มีมีเข้ามาเรื่อยๆใช่อาทิตย์ที่แล้วมีลูกค้ามามาเหมาไปเยอะครับตัวใหญ่
เดี๋ยวก็มีเข้ามาเรื่อยๆนะคะ ค่ะ เป็นไก่ไข่นี่แหละ แต่ว่าเขาก็คือไปทางสวยงามด้วย
ๆใช่ครับผม
ค่ะ แต่ว่าราคาก็จะสูงกว่าไข่ไข่ทั่วไปนะพี่
ใช่ครับผมสูงกว่าทั่วไปถ้าถ้าในกลุ่มที่เขาเล่นกันอยู่ก็น่าจะแพงอยู่ครับผม
ค่ะ ค่ะ
เพราะอันนี้ราคาตัวละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทถึงสองร้อยที่ขายอยู่ถึงสามร้อยก็อยู่ตามไซส์ครับ
แล้วไข่เขาจะใบใหญ่กว่าไข่
ใหญ่ครับใหญ่
ใหญ่กว่านะคะนี้
ใช่ครับผมเพราะตัวเขาก็ใหญ่ครับตัวค่อนข้างใหญ่มาก
ค่ะ
ชุดนี้ก็จะเป็นนกกระทาไข่นะครับผมอันนี้เริ่มไข่แล้วอายุประมาณสองเดือนครับอันนี้เก็บไข่ทุกวันนะครับก็วันหนึ่งก็เกือบร้อยใบ
ค่ะ โอ้เยอะเลยอ่ะ
ก็ก็ไม่ใช่ครับนกมันมีเป็นร้อยแล้วก็ไข่ทุกวันครับตอนนี้เริ่มไข่กันแล้วอันนี้ราคาตัวละห้าสิบบาทครับ
ค่ะ ตัวละห้าสิบนะคะ
ใช่ครับเนี่ยครับมีไข่วันนี้เพิ่งเก็บได้
ราคาเขาก็อยู่ประมาณนี้นะพี่ตั้งแต่ปีที่แล้วมาแล้วใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่ใช่ครับราคาคงที่ครับนี่นี่น้อง
แล้วถ้าตัวผู้ล่ะคะ
ตัวผู้ก็จะถูกกว่าหน่อยครับผมถ้าลูกค้าซื้อเยอะก็สามารถลดพิเศษได้อีกครับผมแต่ชุดนี้ก็ไข่แล้วก็อีกราคาหนึ่ง
ค่ะ ตัวผู้มีไหมคะวันนี้
น้องๆก็เก็บต้มทุกวันตัวผู้ไม่มีครับชุดนี้มีแต่ตัวเมียครับ
อ๋อ แต่ถ้าตัวผู้ก็จะราคาถูกกว่าตัวเมีย
ใช่ครับตัวผู้ถูกกว่าตัวเมียครับผม
ค่ะ
อ่าชุดนี้ก็จะเป็นไก่ซีไบรท์นะครับจะมีเข้ามาทุกอาทิตย์อันนี้ก็เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับผมเป็นไก่รุ่นประมาณห้าเดือนครับเกรดดูเดือยยังกระจึ้งหนึ่งอยู่ แต่นี้ก็ใกล้ไข่แล้วครับเริ่มเริ่มเริ่มผสมพันธุ์น่าจะใกล้ไข่แล้วตัวเมีย อายุประมาณห้าเดือนคู่ละ
คู่ละเท่าไหร่นะคะพี่
หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับผม
สีเงินกับสีทองราคาเดียวกันไหมคะพี่
ใช่ที่ร้านจะขายราคาเดียวกันครับผม
ค่ะ
เหมือนวาดภาพวาดเลยครับ
มีการอึโชว์ด้วย
<laughs> ใช่ หัน ก้นโชว์เลยค่ะ
ใช่ครับ นี่จะเป็นลูกแมวเบงกอลนะครับผม อายุประมาณสี่เดือนกว่า ทำวัคซีนแล้วผู้เมียพี่น้องกันนะครับผมราคาตัวละ แปดพัน บาทครับ
อ่า นี่เขาเป็นพี่น้องกันนะคะค่ะ
ใช่ครับผมเครื่องขี้อ้อน
นี่ตัวใหญ่นี่คือพี่ค่ะ โอ้พี่ตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
กินกินแล้วนอน
น่าจะกินเก่งกว่าน้อง คอกนี้มีสองตัวเหรอพี่
คอกหนึ่งมีสี่ตัวขายไปสองตัวแล้วครับผม
อ๋อมีสี่ขายไปแล้วสอง
ห้าสิบ ราคาเท่าไหร่ครับ
ตัวละ แปดพัน บาทครับผม
ตัวละแปดพันนะคะ ได้รับวัคซีนแล้ว
ใช่ครับผม
ค่ะ
ชุดนี้ก็จะเป็นลูกเม่นแคระนะครับผมจะเป็นสี normal นะครับผม มีอายุประมาณหนึ่งเดือนก็ราคาตัวละสามร้อยบาทครับ
ตัวละสามร้อย
มีทั้งเพศผู้และเพศเมียใช่ครับ
ค่ะ
มีทั้งผู้และก็เมียครับผม
อุ้ยกลัว กลัวขนเขาอ่ะ
ใช่ครับ เพิ่งมา
เชือกไหมอะพี่ จับยังไม่ค่อยได้อะนะ
จับได้ครับแต่ต้องระวังนิ้วเพราะว่าหนาม
อ่า
ขนหนามเขาแหลม
โอ้นี่ดูดิเลย ตัวผู้ตัวเมียก็คือราคาเดียวกันนะคะพี่
ใช่ครับราคาเดียวกันครับผม
ค่ะ <laughs> อยากเห็นหน้าเขาก็นี่ไงคะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดตรงนี้ดูสิคะเนี่ย นี่ <laughs> ดูดิค่ะเดี๋ยว
หน้าแบ๊วๆเลย
หน้าแบลแบลค่ะ โอ้ <laughs> เขาก็น่ารักนะคะเนี่ย แต่จับนี่คือต้องระวังนิดนึงเลยนะคะเนี่ย
ใช่ครับคือต้องเล่นกับเขาบ่อยๆเพราะว่าถ้าเขายังไม่ชินเขาอาจจะพองตัว
ค่ะ ค่ะ
แล้วหนามจะมาทิ่มมือได้
หนามที่มือนะคะ
ใช่แต่ถ้าจับเขาได้เขาจำกลิ่นได้ทุกวันเนี่ยเขาเขาจะไม่มีปัญหาเรื่องการพองตัวหดตัวครับเขาจะไม่กลมเหมือนลูกบอลถ้าเขากลมเหมือนลูกบอลเขาจะแบบระวังตัวเองครับ
ค่ะ ตัวละสามร้อยนะคะพี่
ใช่ครับผม
ค่ะ
แล้วก็มีเข้ามาทุกอาทิตย์ครับ ชุดนั้นก็จะเป็นหนูฮิปโปนะครับผม
ค่ะ
อายุประมาณ เจ็ดแปด เดือนเป็นเหลือแต่เพศผู้นะครับราคาตัวละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับผม
เพศผู้เพศเมียราคาต่างกันไหมพี่
อ่าส่วนใหญ่ตัวเมียจะราคาสูงกว่าครับผม
ค่ะ
เพราะว่าส่วนใหญ่ลูกออกมาจะเป็นเพศผู้จะค่อนข้างเยอะ
ค่ะ อันนี้เป็นเพศอะไรนะ
เพศผู้ครับเพศผู้
เพศผู้ตัวละ
ตัวละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับ
ค่ะ วันนี้มีแต่สีนี้นะพี่
เอ่อมีสีนี้ก็มีสีดำครับ
อ๋อมีสีดำด้วยนะคะ
ใช่ครับ
ราคาต่างกันไหมพี่สีนี้กับสีดำ
เอ่อราคาเท่ากันครับที่ร้านขายเท่ากันครับจริงๆสีนี้จะแพงกว่าสีดำนะครับผม
ค่ะ
ชุดนี้ก็จะเป็นกระต่ายไทยกระต่ายลูกผสมนะครับผม
ค่ะ
อันนี้ราคาตัวละหนึ่งร้อยสามสิบบาทครับอายุประมาณสามอาทิตย์ครับ กระต่ายก็จะมีเข้ามาทุกอาทิตย์แล้วก็ราคาก็ขึ้นลงขึ้นลงนะครับผมเป็นช่วงๆครับผม
ค่ะ
ในช่วงหน้าหน้าหนาวหน้าหนาวก็จะค่อนข้างออกเยอะหน่อยแต่หน้าร้อนก็จะไม่ค่อยมีลูกครับกระต่าย
ตัวกำลังน่ารักเลยนะคะเนี่ยไซส์นี้ ค่ะ
ครับอันนี้นะครับก็คือตู้ฟักไข่อัตโนมัติ
ค่ะ
สามารถจะฟักไข่ไก่ได้ไข่นกไข่นกยูงไข่ไก่ฟ้าได้
ค่ะ
ระบบการใช้งานตัวนี้จะอัตโนมัติทั้งหมดนะครับ
ค่ะ
หมายถึงว่าการใช้งาน ก็คือหมายถึงว่าเวลาอากาศเกินตู้จะทำอัตโนมัติโดยอัตโนมัติแล้วก็เวลาความชื้นขาด
ค่ะ
ก็ระบบความชื้นจะทำงานให้อัตโนมัติแม้แต่ว่าเวลาฟักไข่
อ๋อ
คือระบบ การทำงานของตู้ใบนี้ ก็คือหมายถึงว่า ใช้งานได้ทุกชั้นเลย
ค่ะ
ชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามชั้นหนึ่งนี้ก็คือแบบว่าสามารถจะกลับไข่ได้อัตโนมัติ
ค่ะ
เหมือนกันหมดเวลาลูกนกหรือลูกไก่ลูก สัตว์ที่เกิดในนี้มันก็จะตกในหว่างนี้จะไม่ทับ มันจะตกหว่าง
อ๋อ ค่ะค่ะ
ก็คือหนึ่งเวลาเกิดแล้ว ตู้ยี่ห้อนี้ก็คือกิฟเบิร์ด จะไม่ทำให้ให้ นกลูกนกหรือลูกไก่ที่เกิดนี้จะเสียหาย
อืมเพราะว่ามันทับกันได้ใช่ไหมครับคุณนะ
ใช่ก็คือตู้ตู้เนี่ยมันสามารถจะตู้ตัวเนี้ยอัตโนมัติแต่มันจะหมุนอยู่กับที่
อืม เอาหมุนอยู่กับที่ของเขา
อ่ามันสามารถจะอ่า จะ safety หมายถึงว่า safety หมายถึงว่าป้องกันการเสียหายกับกับลูกนกหรือลูกไก่ที่เกิดเราไม่อยู่บ้าน
ค่ะ
อ๋อมันอ๋อมันมันมีชั้นมันมีตะแกรงกั้นไว้อยู่
มีตะแกรง
ใช่ตัว
ด้วย
กรอง
ตัวนี้ก็สามารถจะ safe หมายถึงว่าตกลงมาก็คือ safe ได้
อืม
ตัวนี้ก็คือหมายถึงว่าสไลด์ออกมาได้
ค่ะ
สไลด์ออกมาได้ก็คือสามารถจะตรวจสอบ เช็คไข่
ใส่ได้ประมาณสักกี่ฟองคะเนี่ยในนี้
อ่าตัวอ่ารุ่นนี้รุ่นใหญ่นี้จะได้ร้อยยี่สิบฟอง
ร้อยยี่สิบฟองค่ะ
ไข่ไก่ไข่ไก่ อันนี้ก็คือดึงสไลด์ออกมาหมายถึงว่าเช็คได้อันนี้ก็ดึงสไลด์ออกมา
ค่ะ ค่ะ
ไอ้ตัวนี้ก็คือเป็นหว่างตกของของลูกนกหรือลูกไก่ที่เกิด
ค่ะ
หมายถึงว่าลักษณะเราไม่อยู่บ้านเราไปเที่ยวลูกไก่ก็เกิดมาก็ตกหว่างนี้
ตกมาอยู่ทางล่างตรงนี้ค่ะ
ใช่รอเรารอเรากลับมาหมายถึงว่าแต่แบบว่าตัวนี้จะไม่ไม่ทับไม่ทำให้สัตว์ของเราเสียหาย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วอุณหภูมิสามชั้นจะเท่ากัน
ค่ะ
อ๋อมีตัวจับด้วยนะครับ
มีตัว
ใช่จะเท่าจะจะเท่ากันทุกชั้นหมายถึงว่าจะไม่มีเนี่ยจะเท่ากันเลยนะพี่นะดูนะ
วัดอุณหภูมิ ค่ะ ค่ะ
ของผมจะเท่ากันสามชั้นเลยหมายถึงว่า คือระบบอ่ะเราไม่ก้าวก่ายเรื่องการฟักว่าใช้อุณหภูมิเท่าไหร่ความชื้นเท่าไหร่แต่ตู้เราสามารถจะบังคับให้คุณต้องการได้
ค่ะ ค่ะ
หมายถึงคุณต้องการเท่าไหร่ก็ได้เท่านั้นเราไม่จำเป็นต้องใช้อองแอร์เนี่ยคุณดูว่าเนี่ยฟักกลางแดดเลยเนี่ยแดดเนี่ย
ค่ะ
ตู้เราสามารถจะทนได้เราสร้างมาเพื่อเพื่อเพื่อความคงทนเพื่อ
อ๋อ
สถานที่เราไม่ต้องใช้แอร์
ค่ะ
ครับ
อ่า
อันนี้ก็สามารถจัดส่งให้ลูกค้าต่างจังหวัดได้เหมือนกันค่ะ
ได้ครับได้ครับทั่วประเทศเลยครับทั่ว
ไซส์นี้
ค่ะ
ประเทศ
ราคาเท่าไหร่ครับคุณนาย
ไซส์นี้ขายอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ
มีหลายไซส์ใช่ไหมคะ
ครับมีอยู่สามไซส์ครับ
อ๋อมีสามไซส์ค่ะ
ไซส์นี้ก็รองลงมาก็ลดลงมา หนึ่งพัน บาทลดลงมา หนึ่งพัน บาทก็คือ
ค่ะ
ไซส์นี้ก็คือเป็น สองหมื่นสี่พัน ไซส์นี้ก็คือ สองหมื่นสามพัน ส่งทั่วประเทศก็คือห้าร้อยบาท
อืม ค่ะ
ค่าจัดส่งนะครับ
อ๋อค่าจัดส่งก็คือห้าร้อยบาททั่วทั่วประเทศเลยนะคะ
ครับ ทั่วประเทศเลยครับทั่วประเทศเลยห้าร้อยบาท
ค่ะ
ห้าร้อยบาททั่วประเทศตอนนี้ระบบตัวนี้ดียังไงก็คือหมายถึงว่า
ค่ะ
เวลาอากาศ ร้อนจัดก็สามารถจะ control ได้เองบังคับบังคับฮีเตอร์
ค่ะ
ความร้อนนะครับบังคับตัวนี้ดันเข้าไปก็คือ ก็คือจะทำงานได้ปกติ
แล้วตัดไฟอัตโนมัติเนี่ย
ค่ะ
อัตโนมัติครับอัตโนมัติหมดหมายถึงว่าเนี่ยผมผมจะเปิดอันนี้นะครับให้ให้ให้พี่ดูว่าการการกลับไข่ของเขา นี่นะพี่พี่ลองถ่ายตัวนี้ดูนะครับเนี่ยมันจะกลับไข่พร้อมกันนะพี่พี่นะครับแป๊บหนึ่ง เนี่ยมันมันจะแบบว่าการกลับไข่มันเหมือนจะแบบกลับแบบ เท่ากันทุกชั้นหมายถึงว่าเอ่อมันจะกลับแบบ slow นะครับพี่ หรือว่ากลับแบบ slow motion นะดูนะเนี่ยจะถ่ายนะการกลับนะ ครับมันจะค่อยๆค่อยๆดึง ค่อยดึงนะครับ นะครับการกลับไข่ครับมันจะทำให้เส้นใยของไข่ไม่ขาด
ขยับนิดเดียวนะ
อืมขยับนิดหนึ่งค่อยๆช้าๆค่ะ
ใช่ค่อยๆค่อยๆครับค่อยๆครับครับครับเนี่ยจะจะกลับพร้อมกันหมดเนี่ยจะกลับพร้อมกันครับเนี่ยเนี่ย
ค่ะ
ครับ
นะครับเราอาจจะเห็นว่ามันช้าเกินไปนะ
ครับต้องไม่ไม่ช้าเกินไปครับมันมันเหมือนก็ต้องต้องขีดสีถึงจะเห็นนะครับกลับแบบเหมือนกับสโลว์อันนี้ระบบการใช้งานหมายถึงว่า
<laughs> ไม่ช้าค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตัว ปรับฮีตเตอร์ความร้อนที่อากาศหนาวเย็น
ค่ะ
เวลาอากาศเย็นอากาศในตู้ขาดก็สามารถจะปรับฮีตเตอร์ ตัวนี้ได้อัตโนมัติ
ค่ะ
ปรับ เราต้องการเท่าไหร่ก็คือเร่งเข้าไป เวลาหน้าหนาวแต่เวลาหน้าร้อนเราต้องการความร้อนไม่ไม่ไม่มากเราก็หรี่ลงมาสามารถจะปรับได้
ค่ะ
อ๋อปรับอัตโนมือ
ปรับอัน
อัตโนมือได้แต่นี้ว่าปีหนึ่งก็คือหมายถึงว่าปรับฤดูละครั้งเนี้ย หมายถึงว่าปรับปรับเองตัวนี้จะจะสามารถจะเติมเติมเติมความร้อนในนี้ได้
ค่ะ ค่ะ
ในเมื่อปกติแล้วหมายถึงว่า เวลาอากาศเย็น หนาวความร้อนในนี้ขาด สามารถจะปรับฮีเตอร์ตัวนี้ได้เติมเข้าไปให้ตัวนี้
ค่ะ
ความต้องการให้เต็มได้
ค่ะ
เวลาหน้าร้อนเราต้องการความร้อนไม่ไม่มากก็คือต้องลดสามารถจะลดตัวนี้เพื่อที่ว่าตู้ตัวนี้จะทำงานได้เสถียรขึ้น
ค่ะ
และอุณหภูมิ ต้องการเท่าไหร่ก็คือสามารถจะ เติมได้ในนี้
มีคู่มือการใช้ไหมคะนี้อ๋อมีนะคะอ่ามีคู่มือการใช้ให้เรียบร้อยนะคะอันนี้ค่ะ
มีครับมีคู่มือการใช้ ครับมีคู่มือการใช้ ใช่แล้วก็ระบบจะทำงานอัตโนมัติทั้งหมดเลยแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ
เวลาอากาศเกินเนี่ย
ค่ะ
แค่สองจุดตู้ก็จะเคลียร์อัตโนมัติ
ค่ะ
แต่เวลาความชื้น ขาดตู้ก็จะเติมอัตโนมัติ
ค่ะ
ทุกอย่างแต่นี้ว่าการรับประกันหนึ่งปีก็คือซ่อมฟรีหนึ่งปีรับประกันซ่อมฟรีหนึ่งปีแต่ว่าส่งทั่วประเทศค่าขนส่งก็ห้าร้อยบาท
ค่ะ ค่ะรายละเอียดก็สามารถติดต่อสอบถามมากับทางร้านอันดามัน
ทั่วประเทศ อันดามันครับครับติดต่อซื้อจากอันดามันได้เลยครับเป็นเป็นตัวแทนจำหน่ายมีนบุรีจากจากมีนบุรี
ค่ะได้ค่ะ
ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับทุกๆวันนะคะ แล้วพบกันคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย